ครับมาต่อวิชาการ กันอีกสักคลิปหนึ่งครับ ว่าด้วยไฟเลี้ยงเจ้า GPU ของเรานะครับคือ G1 ครับผม V-Core ก็จะอยู่เป็น L หลายๆตัวนะครับอย่าง ต้นคลิปที่ผมถ่ายลงไว้นะ ก็ผมถ่าย VL ทั้งหมดเลย ถ้าบอกว่าถ่าย L ทั้งหมดเลยครับตำแหน่ง L พวกนี้ทั้งหมดเลย ก็วันนี้จะ พูดถึงเรื่องของไฟคอย ไฟ หลัก จะเรียกยังไงดี V-Core ดีกว่าเนาะเรียก V-Core อ่ะ โอเคเริ่มด้วยที่ตัวนี้เป็นการ์ดจอ 1080 Ti นะครับเป็น GTX ก็ยังเป็นเทคโนโลยีที่ น่าจะเป็นเจนแรกเลยไหมเรานับว่าเป็นเจน1ได้ไหมเพราะว่าเป็นระบบไฟเจน1เลยเพราะว่าเจน2ก็เริ่มด้วย RTX แล้วเนาะ เจน3ก็ RTX อะไรประมาณนี้ตีเป็นอย่างนี้ดีกว่านะครับเพราะว่า ระบบไฟได้พัฒนาขึ้นไปอีกนะครับผมยังไม่ได้เอา RTX มา สอนนะอันนี้เอาเป็น GTX ก่อนนะครับเพราะว่าจะได้ง่ายนะครับทำความเข้าใจร่วมกัน ได้ง่ายมากที่สุด คุยถึงเรื่องการ์ดจอตัวนี้นะครับที่เราเห็นก็จะเป็น ไฟล์ .cap เนาะเป็น layer ต่างๆนะครับ เรามาเข้าเรื่อง ที่จะ พูดวันนี้นะครับที่จะ สาระวันนี้เลยสาระวันนี้ก็จะ มาพูดถึง V-Core นะครับของ เจ้า การ์ดจอตัวนี้กัน สังเกตว่าไฟ 12 โวลต์ที่เข้ามาเนี่ยมันจะมี J13 นะครับกับ J9 อันนี้จะเป็นไฟ 8 พิน เป็นหัวหม้อเหล็ก 8 พินนะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่ L ตัวนี้เลยนะครับ L15 กับ L14 นะครับ ก็ส่วนพวกนี้เราจะไม่ต้องไปพูดถึงมันนะไอ้ตัว C ตัวอะไรประมาณนี้ครับผมเพราะว่ามันเป็น C ที่เอาไว้ เก็บรักษา แรงดันณจุดนั้นๆนะครับจุดพอยต์ต่างๆนะครับผมจะเริ่มต้นที่ L16 กับ L14 แล้วแค่ผมคลิกนี่หลายคนก็ออกแล้วนะครับอ่ะ จะคุยเรื่องไฟขาเข้า 12 นะครับแล้วก็ จะมาทำเป็น V-Core ที่เลี้ยงเจ้า GPU ของเรา อันดับแรกเนี่ย เราจะเรียง L ก่อนนะครับเห็นไหมว่า L เนี่ยจะจำถึงกันหมดเลยนะครับอันนี้ทำความเข้าใจได้นะ ฝั่ง V-Core ทั้งหมดนะครับจะเลี้ยงเข้ากับ ตัว GPU ของเราเลยนะครับ หลายคนบอกว่าแล้วการทำงานมันเป็นแบบไหนเอาผมก็จะอธิบายคร่าวๆนะครับ ก็เอาเป็นว่าหม้อแปลงแต่ละตัวเนี่ยจะลดแรงดันแล้วก็จ่ายเข้ามาที่ตัว GPU เราเลยนะครับ แต่ประเด็นเนี่ยมันไม่ได้จ่ายแบบว่า แบบอัด 1 แอมป์จ่าย 1 แอมป์ประมาณนี้นะครับ มันมีระดับในการจ่ายนะครับ เพราะว่าระดับในการจ่ายเนี่ยก็จะอยู่ที่ว่า GPU ของเราเนี่ยเรียก มาให้ PWM เรา ทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราวัดนะครับฝั่งที่ผมคลิกสีเหลืองอยู่นะครับเนี่ยพวก L ต่างๆเนี่ยมันจะ loop ถึงกันหมดเลยนะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะมารวมกันหมดเลย เข้าที่ตัว G1 หรือตัว CPU ของเรา ไฟชุดนี้นะครับจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับไฟแรมนะ สังเกตว่าสีเหลืองเนี่ยจะไม่คุมกับ ตัวชิปแรมของเราเลยนะครับ จะเป็นแค่ตัว GPU อย่างเดียว เดี๋ยวผมลองกลับหน้าอีกฝั่งนะครับ เห็นไหมว่าจะอยู่แค่โซนนี้หลัง อันนี้เป็น C เก็บประจุด้านหลังนะครับ และกรองความถี่เป็นในตัวด้วยนะ C ประเภทนี้ มาดูกันว่าตัว MOSFET เราก็จะแยก นะครับ หลายวงจรเนี่ยก็จะดีไซน์ไม่เหมือนกันนะครับ วงจรที่เอามาให้ดูเนี่ยเป็นวงจรค่อนข้างที่จะเก่าแล้วนะครับ เป็นระบบ FET high นะครับ high ผมก็ลืมชื่ออีกแล้ว FET high drive นะครับ นะครับ ใช้2ตัว นะครับ อีกตัวหนึ่ง trig low อีกตัวหนึ่งก็ trig low trig high นะครับ อันนี้ผมก็จะไม่ได้ลงลึกถึงขั้นตอนที่มันจะทำยังไงถึงลดไฟลงมานะ ผมเอา อันนี้เรามาพูดถึงว่าระบบไฟของการ์ดจอตัวนี้กัน นะครับ L ก็จะ loop ลงหากันหมดเลย เสร็จแล้ว ก่อนถึง L นะครับผมยกตัวอย่างที่ L ที่6นะครับนี่ L ที่6ผมคลิกฝั่งนี้เลย เห็นไหมครับว่า จะมี FET ร่วมในวงจรเนี่ย2ตัวนะครับ Q 30กับ Q 26เพราะนั้น ที่เรียงกันเยอะๆนะครับ มันก็จะ คู่ใครคู่มันผมจะไล่คลิกนะครับ เพราะหลายคนก็จะได้คุยพร้อมๆกัน L7 นะครับ ก็จะไล่เป็นคู่นะครับ นี่เลย ไล่เป็นคู่ โอเคนะครับ แต่ถ้าเราคลิกฝั่งนี้ก็จะลูปเดียวกัน เหตุผลว่าทำไมต้องมาคุยเรื่อง V-core นะครับ มันก็จะสอดคล้องกับอาการบางอาการที่จะทำให้ตัว GPU ของเราเนี่ยพังเลย นะครับ อาการที่จะทำให้ GPU ของเราพังเนี่ยคือเป็นอาการที่ไฟข้ามนะครับ เมาส์ผมตอนนี้อยู่ที่ L12 นะครับไอ้ L16 ขอโทษครับ เป็น V in 12 โวลต์เห็นไหมครับว่าบรรทัดที่ 2 จะเขียนว่า net เห็นไหม12 โวลต์ V P E X 8 F 0นะครับ F2 อันนี้ก็จะเป็น F1 นะโอเคนะครับนะ เห็นไหมครับ จุดตรงนี้จะเป็นไฟ 12 โวลต์นะครับ ก็ 12 โวลต์เนี่ยจะ ข้าม ทุกอย่างเนี่ย หมายถึงว่าข้ามมารอ ที่ FET อย่างเดียวเลยนะครับเพราะฉะนั้น FET เนี่ยจะเป็นตัวลดแรงดัน ผมจะคลิกแค่ตัวเดียวแล้วกันผมเลือกที่ L8 ผมเลือกที่ L8 นะครับ FET เนี่ยจะเป็นตัวกั้นแรงดัน ให้ 12 โวลต์นะครับผมคลิกใหม่ครับ ผมจะเลือกคลิกที่ขาไหนเดียขา 9เหรอ FET เนี่ยจะให้แรงดัน 12 โวลต์มารอ เสร็จแล้วเนี่ยเวลาทำงานใช่ไหมครับมันก็จะโยนไฟที่ลดแรงดันแล้วเนี่ยเข้า L เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหม 12 โวลต์อยู่ฝั่งนี้เองแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น low โวลต์แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลามันทะลุนะครับ 12 โวลต์ก็จะเข้าไปที่ระบบข้างในเลยนะครับเข้าไป ถึงตัวชิปข้างในของเราเลยนะครับเห็นไหมเพราะฉะนั้นนะมันคืออันตราย ถามว่า ในลายนี้ช็อตแล้ว กลับมาได้ไหมก็กลับมาได้ครับบางอาการ เนี่ย บางอาการนะครับเป็นไฟ 12 โวลต์เข้ามานะครับแล้วก็เข้า L แล้วก็เข้าฝั่งนี้ซึ่งเนี่ยค่าความต้านทานเนี่ยเขาต่ำมากนะครับระบบ cut off อย่าง power supply เราก็จะตัดนะครับแต่ถ้า supply แรงๆมันก็จะไหม้ อันนี้ผมอธิบายอาการคร่าวๆก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็จะมานั่งไล่ตอนนี้เราไล่ถึงขั้นแยกคู่ได้แล้วใช่ไหมครับว่า L เนี่ยจาก L ตัวหนึ่งนะครับผมเลือกที่ L8 นะครับจะมี FET 2ตัว เสร็จแล้วจาก FET นะครับก็จะ มีตัวคุมก่อน มีตัวคุมก็คือตัว เขาจะเรียกผมจะเรียกอะไรเดีย ตัว มันมีชื่อแต่ผมลืมอ่ะ ผมขอเรียกว่าเป็นตัวลูกตัวลูก PM ไอ PWM ได้ไหม ผมลืมชื่อเขาจริงๆนะตอนนี้จริง NVD มันไม่ใช่ชื่อเขาอะ PS ใช้ PS นะ ไม่ได้ดิ PS มัน power อันนี้ครับคือตัวเนี้ยตัว U7 เห็นไหมครับทุกคนเห็น U7 อยู่นะ U7 ที่เมาส์ผมคลิกอยู่นะครับ U7 เนี่ยจะเป็น เขาเรียกว่าเป็นตัวที่เป็น จะเรียกเป็นฮับได้ไหม เป็นตัวสั่ง งาน FET นะครับที่รับคำสั่งมาจาก PWM มันไม่ใช่ PWM นะครับ หลายคนจะมองว่าโครงสร้างFET ใช่ไหมเสร็จแล้วก็จะมี PWM มาคุม FET นะครับแต่ว่าตัวเนี้ยมันไม่ใช่ PWM นะครับ PWM ของเราจะอยู่นี่เลย นะครับ U501 ตัวนี้เป็น PWM เป็นตัวคุม เดี๋ยวผมเลือก อย่าง U7 ผมเลือกคุยที่ U7 ใช่ไหม U7 เนี่ยขาที่คุยกับ PWM นะครับ เราดูขวามือ ขวามือเห็นไหมครับ นี่ เป็นขาที่2นะครับ เมาส์ผมมาอยู่นี่เลย PWM 3 นี่ โอเคนะครับ เพราะนั้นเราก็ได้ตัว การทำงานของเราเนี่ยได้มาแล้ว3 4 4ตัวแล้วนะครับเริ่มใหม่นะ มี L 1ตัวนะครับ มีเฟส2ตัว นะครับ มีเฟส2ตัว แล้วก็มีตัว รับมาจาก PWM นะครับ แล้วก็ PWM หรือหลายคนจะเรียก PWM แล้วก็ตัวคุม ก็ได้ PWM แล้วก็ตัวคุมเฟส นะครับ แล้วก็ตัวคุมเฟสแล้วก็เฟส ตัวคุมเฟสแล้วก็เฟส2ตัว นะครับนี่ผมติ๊กที่นี่ว่าจะง่ายนะครับ เท่ากับแล้วเราได้ทั้งหมด4ชุด 4 <coughs> ตัวเนาะขอโทษครับ 4 ตัวนะครับ เพราะนั้นเนี่ยมันก็จะคุมอย่างเงี้ยไปเรื่อยเห็นไหมครับว่าอันนี้ก็มีอันนี้ขาที่ละไหร ดู layer ดูง่ายนะนี่ผมใครเรียนไปผมนี่ก็ดู layer ไปด้วย อันนี้จะเป็นขาที่2เหมือนกันนะครับ แต่ว่าไป PWM ขาที่4 เห็น pop up ที่ขึ้นไหมครับ บรรทัดที่2นะครับเห็นไหม หมายเลข2อะที่ตัวเลขนำหน้าที่2เห็นไหมครับ PS NVVD over นะครับ8แล้ว PWM 4นะครับ ก็เดี๋ยวผมลองคลิกขาที่2เห็นไหมครับว่าไป PWM เหมือนกันเห็นไหมครับ อ่ะ โอเค เมื่อเราได้ตัวละครมา4ตัวเนาะ ก็คือมี L มีเฟดมีตัว รับ แล้วก็ตัวคุมนะครับ เสร็จแล้ว เราจะอยากรู้อะไรเพิ่มผมให้ layer อีก layer หนึ่งก็คือเป็น layer ของไฟ 12 โวลต์เห็นไหมครับ หลายคนจะ เห็นผมคลิกไฟ 12 โวลต์ ตัวนี้จะเป็น เรียกหัวหม้อเหล็กได้ไหม8 pin นะครับ8 pin บางทีเห็นไหมครับว่าเราใส่ pin เดียวเนี่ย นะครับ มันไม่ทำงานนะครับ บางทีก็ขึ้น please power down นะครับ คือเราไม่ได้ connect เขา ผมคลิกอีกฝั่งหนึ่งเห็นไหมครับ ก็มาฝั่งนี้ทำไมมันต้องแยกกันนะ เห็นไหมครับ แยกกัน เหตุผลเพราะว่าหัว connector นะครับ มันกินแอมป์สูง ตัวไฟระบบไฟของเราอ่ะมันกินแอมป์สูงมากนะครับ ซึ่ง L16 เนี่ย L16 เนี่ยต้องเป็นไฟ 12 โวลต์ชุดแรกเนี่ย เขาก็ไป fed ชุดแรมแล้วเห็นไหมครับ ว่าเยอะมาก เพราะนั้น มันก็เลยต้องแบ่งกันเห็นไหมเท่าๆกันเลย FET กี่คู่หนึ่งหม้อแปลงกี่ตัว1 2 3 4 5เสร็จแล้วก็ฝั่งข้างล่างอ่ะ1 2 3 4 5เห็นไหมครับว่าเข้าแบบ balance กันเลยนะครับ เพียงแค่ว่าเราก็ต้องต่อไฟทั้งคู่เข้าหากัน หลาย ไม่ต้องงงนะว่าผมคลิกแค่ตรงนี้ คือจริงๆแล้วมันคือส่วนนี้ ส่วน pin เนี่ยครับ แต่ว่าผมมาคลิกแบบนี้มันจะง่ายนะครับ ใครที่ เรียน board view ไป แล้วนะครับ มันก็จะดูง่าย สำหรับ วิดีโอนี้ที่ผมสร้างขึ้นที่ผมทำขึ้นมาเนี่ย ผมอยากให้รู้ว่าไฟ V-core นะครับ2อันเนี่ยมันจะเข้าเฟสคนละชุดนะครับ เพราะนั้นเราก็ดูให้ดี นะครับ ดูให้ดีว่าไฟเลี้ยงเข้าแบบไหน เสร็จแล้ว อีกไฟที่สำคัญในบอร์ดนี้นะครับ ในเมื่อเรามีไฟ 12 โวลต์ใช่ไหมเลี้ยงระบบแล้วเนี่ย อีกไฟที่สำคัญในระบบนี้จะเป็นไฟที่เลี้ยงเจ้าตัวเล็ก เจ้าตัวเนี่ยตัวเล็ก ผมก็เรียก ผมจำชื่อไม่ถูกนะอ่ะผมเรียกเอาตัวคุมเฟดแล้วกันนะครับ ตัวคุมเฟดซึ่งไม่ใช่ตัว PWM นะครับนะอย่างตัวคุมเฟดเองนะครับ ผมก็คลิกถูกขาด้วยนะU7 ของเราเนี่ยตัวคุมเฟดนะครับ เรามาดูขวามือ ไม่ต้องดูขวาดึงมือก็ได้นะ ดูไอ้ pop-up ที่ขึ้นเนี่ย ดูคำว่า VCC นะครับ ข้อที่ 4 นะครับ ตัวเลขที่ 4 ข้างหน้า VCC ของเราขาที่ 4 ครับ นี่เราดู VCC VCC เนี่ยหลายคนก็จะคิดว่าเขาจะดึงไฟ 12 โวลต์มาทำใช่ไหมผมให้คิดใหม่นะ ในวงจรที่เป็นตัวคุมเนี่ย เขาจะไม่ได้เอาไฟสูงมาเล่นเล่นด้วยนะครับ เพราะว่า มัน เขาเรียกอะไร มันจะไม่มีการ trig on ได้ นะครับ ไฟ on ก็ต่าง ไฟ enable ก็ อีกส่วนหนึ่งนะครับ ไฟเลี้ยงก็อีกส่วนหนึ่ง เหตุผลที่เขาใช้ไฟชุดนี้อ่ะเดี๋ยวผมไปดูก่อนว่าไฟผม พาเฉลยก่อนว่าเป็นไฟชุดอะไร เดี๋ยวผมจะ ฝั่งนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ อุปกรณ์ไม่มี คลิกดียูเจ็กัน ผมคลิกโดนแต่กาวทุกทีเลยนะ ขาซี่ ฝั่งนี้นะครับ ไม่มีอุปกรณ์อะไรร่วมเลยนะ เห็นไหมทั้งจอนะครับ ไม่มีอุปกรณ์อะไรร่วม ผมขอสลับไปอีก button นะครับ ไปอีกหน้าหนึ่งคลิกฝั่ง โอเคนะครับ นี่เรามานี่เลย ตัวที่เป็นตัว C เนี่ย เราไม่ต้องพูดถึงมันเพราะ C ก็อาจจะเป็นตัวรักษาแรงดันเนาะเพราะอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นกาวเห็นไหมครับว่าขั้วที่ 2 ดู pop-up ที่ขึ้นนะครับ ที่มาผมชี้ มี VCC แล้วก็กาวใช่ไหมครับ ซึ่งอีกอันนึงเป็นกาวอยู่แล้วล่ะ เราไม่ต้องไปจิ้มมัน เสร็จแล้วเรามาดูที่ R นะครับ R ตัวนี้ 0 โอห์ม ซึ่ง0โอห์มเนี่ยมันจะเป็น R enable นะครับ ซึ่งเราก็ไม่ต้องไปโฟกัสนะครับ เรามาดูเราหา R 2 R 2นะครับ นี่ 2 R 2โอห์ม 2.2 โอห์มนะครับ info ก็ เรามาดูข้อที่ 2 นะครับ ขาที่ 1 ขาที่ 2 เนี่ยมันไปไฟเลี้ยงไอตัวคุมเฟสของเรา เรามาดูคลิก pin ที่ 1 นะครับ ซูมบอกเห็นไหมครับว่าทุกตัว จำได้ไหมครับว่า ด้านหลังเนี่ยผมคลิกไปด้านหน้า top ด้านหน้าเนี่ยตัวดูที่เมาส์ผมนะครับ เมาส์ผมอยู่ตรงกลางแล้วเห็นไหมครับ เมาส์ที่ผมวงเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยจะ ขนานกันหมดเลย เขาเรียกอะไร layer วางเรียงกัน layer วางเรียงกันนะครับผมพลิกหน้าอีกทีนะครับ เห็นไหมครับว่ามันก็จะเรียงกันลงมาเลย ผมคลิกขา เมาส์ตอนนี้ผมอยู่ที่ R ที่ 472 ผมคลิกที่ขาหนึ่งทุกอันจะถึงกันหมดเลยไหมครับเห็นไหมถึงกันหมด เอาแล้วในเมื่อถึงกันหมดเนี่ยแสดงว่า มันถูกไฟมาเลี้ยง ใช้งานพวกกลุ่มไฟ เป็นไฟชุดเดียวกันทั้งหมด แล้วมันไฟชุดไหนล่ะมาเราไล่ไปหากัน เราคลิกไปที่ top นี่เราเจอ2ตัวนี้ นะครับ R0 โอห์ม ตัวนี้อีกฝั่งหนึ่งไปพัดลมเลยเห็นไหม12 โวลต์แฟน ซึ่งเราไม่ได้ใช้จริงๆแล้ว layer นี้ไม่มีนะครับไม่มีในระบบ ใน R จริงๆก็ไม่มีครับโดนปลดทิ้ง ส่วนนี้ใช้ R 0โอห์ม เห็นไหมครับแล้วก็ ผมคลิกอีกฝั่งหนึ่ง พอเอาเมาส์มาชี้ pop up เนี่ย pop up ขึ้นบอกว่า5โวลต์ 5V นะครับเท่ากับว่าอะไรใช้ เข้า L ตัวนี้นะครับดูขวามือก็ได้นะครับดู pop up ผมก็ได้ pop up ผมเนี่ยขึ้น ขั้วที่2เนี่ยขึ้น 5V แสดงว่า ฝั่งนี้ก็จะเป็น ชุดไฟ5โวลต์นะครับนี่เป็น AC ทำไฟ5โวลต์นะครับก็มีทั้งหมด8ขา เป็นตัวเล็กๆครับตัวเล็กๆ8ขา นี่เป็นชุดไฟ5โวลต์ซึ่งในบอร์ดเนี่ยก็จะมีแค่จุดเดียวนะครับที่เป็นไฟ5โวลต์ ไฟ5โวลต์นี้เลี้ยงทั้งบอร์ดเลยเพราะฉะนั้น ในวงจรนี้นะครับ จะรับไฟ5โวลต์จากจุดตรงนี้ จุด R 651 นะครับ รับไปแล้วก็ไปเลี้ยง ตัว IC คุม FET เราเดี๋ยวผมIC คุมผม กับหน้าจอเห็นไหมครับ มาเข้า R ผมเลือก R นี่ R ตัวไหนก็ได้นะ <laughs> เข้าหากันหมดนะผมเลือกที่ตัวนี้แล้วกัน 690 นะครับ R ตัวนี้เดี๋ยวผมคลิกอีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็พลิกหน้า เห็นไหมก็จะมาเป็นตัวคุม FET ที่ U13 เห็นไหม เสร็จแล้วขาที่เขาไปคุม FET เนี่ยเราก็ดูง่ายๆเลยนะครับเห็นไหมขาที่ 5 ดู pop-up ข้างล่างนะครับ ขาที่ 5 เป็น DRVL ไม่ใช่สิขาที่ 8 High นะครับ DRV High DRVH ขาที่ 8 มา เอาไม่ใช่เดี๋ยว ขาที่ 5เหรอ นี่ อ๋อ High กับ Low อันนี้ V Low VL เหมือนจะใช้ผิดหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอเช็คซ้ำนิดนึงนะครับ U11 เราใช้ อ๋อถูกต้องแล้วครับ VL ขาที่ 8 ขาที่ 5 ขาที่ 6 ขาที่ 6 9 ขาที่ 5 ขาที่ 5 DRVL โอเคครับ ใช้ขาที่ 5 ทั้งหมดเลยคุมเฟด นี่นะครับ แล้วก็จะมีขา low L กับ N L กับ low เหรอ ขา 8 คือ FET ตัวนี้มันเป็น dual FET 2ตัวที่เห็น2ตัวนี้คือดูขานี่เยอะมากนะครับ เห็นไหมครับว่าขา low มี high กับ low ก็จะมี2ขาที่เข้าหา MOSFET จะมีฝั่ง high กับฝั่ง low นะครับเราสามารถดึง FET ออกได้ตัวหนึ่งเลยนะครับก็คือถ้าเกิดว่ามันไหม้เนาะดึงออกตัวนึงแต่จริงๆแล้ว การที่ดึงออกเนี่ยผมก็ไม่แนะนำนะครับเพราะว่าเวลาตัว GPU ของเรามันรันงานเยอะนะครับเขาก็ต้องเร่งหาไฟ เพราะนั้นมันจะต้องทำ ทำไฟให้กระแสเยอะเพราะนั้นถ้าเราเอาออกสักตัวหนึ่งเนี่ยถามว่ามันใช้งานได้ไหมมันใช้งานได้นะ แต่พอสักพักอะ FET อีกคู่ของเขาก็จะระเบิดนะครับเพราะว่ามันทนไม่ได้นะครับเพราะว่าพอเวลาเรียงอย่างที่ผมคลิกให้ดูตอนแรกนะครับตอนนี้เนี่ยผมคลิกดูเนี่ย loop แรก นะครับถามหม้อแปลงแรกเนี่ย จะเป็นไฟพื้นฐานนะครับอันนี้ก็จะเป็น ถ้าผม เป็นชุดแรกที่ทำก่อนเลย พอเวลาไฟมันต้องการเยอะขึ้นเนี่ย PWM ของเราเนี่ย จะสั่งปั๊มตัวคุมนะครับให้ รีบปั๊มไฟอัดกระแสเข้าไป โอเคครับสำหรับการไล่ ชุด V-Core นะครับก็ไม่ต้องงงนะครับมีอุปกรณ์อยู่4ชิ้นนะครับก็จะมี L เนี่ยจะแบ่ง ฝั่ง out นะครับฝั่ง out นี่ก็คือจะลูปถึงกันหมดนะครับฝั่ง in เนี่ยจะเข้า MOSFET 2ตัว ซึ่ง MOSFET 2ตัวเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันมี ถ้าเราจะแตกกันจริงๆอ่ะมันจะมี FET ทั้งหมด6ตัวเลยนะ จะมีฝั่ง low เนี่ย ฝั่ง high เนี่ย2ตัว ฝั่ง low เนี่ย4ตัวนะครับถ้าตามพื้นฐาน แต่เขาย่อ FET ลงมาเนี่ยถ้าตามระบบทั่วไปเนี่ยมันก็จะมี อย่างละ3ตัว ก็คือ FET ตัวหนึ่งอย่าง Q22 เนี่ยข้างในเนี่ยก็จะมี3ตัว FET 3ตัวคือในวงจรเขา โอเคครับก็จะมี L ใช่ไหม L ฝั่ง out นะครับฝั่ง in ก็ต่อ FET นะครับ2เป็น FET ปั๊มนะครับก็มี FET 2ตัวอันนี้ที่ผมพูดเนี่ยในวงจรนี้นะครับจะมี FET 2ตัว สูงสุดแล้ว เป็น FET รวม2ตัวใช้คำว่า FET รวม2ตัวดีกว่านะครับแล้วก็ตัวคุม FET นะครับแล้วก็ชุด ปั๊ม ชุดสั่ง ก็จะเป็น PWM ของเรานะครับเป็นตัวแม่เลย สั่งตัวคุมอีกทีให้มาสั่งปั๊มไฟออกนะครับ step มีแค่นี้ครับส่วนไฟ on ต่างๆนะครับจะเป็นไฟ 5 โวลต์นะครับซึ่งหม้อแปลง L อยู่นี่เลย L นี้ 5 โวลต์ V นะครับก็เป็นตัวไฟสั่ง on นะครับ on แม้กระทั่งตัว จะเรียกว่าเป็นไฟหลักเลยก็ได้นะครับไฟ 5 โวลต์ไฟ 5 โวลต์นี้เดี๋ยวผมแถมท้ายแล้วกันนะครับผมจะได้ไม่ต้องทำคลิปเพิ่มแล้ว ไฟ 5 โวลต์เนี่ยจะ ไปทำอะไรบ้างคลิปก่อนนี้ก็ยุ่งอยู่นะไฟ 5 โวลต์เนี่ยคลิปก่อนก็จะยุ่งอยู่นี่จนจุด U6 นะครับเป็นไฟ อะไรเดี๋ยวนะ U6 เนาะ U6 นี่เป็น HDMI เนาะถ้าผมจำไม่ผิด แป๊บนึงนะออกขาหนึ่งนี่เป็น HDMI ครับเห็นไหมครับว่าใช้ เราคลิกนี้ไม่ได้เราต้องคลิกนี้ ใช้ไฟ5โวลต์ด้วยนะครับยังไม่รวมถึงไฟ EN ที่มา trig on อันนี้252ป่ะ0โอห์ม มา trig on ไฟ ชุดแรมนะครับ IC แรมเนี่ยจะใช้12โวลต์นะแต่ว่าไฟ on ดูขวามือเดี๋ยว pop-up ไม่ขึ้นละ pop-up ไม่มีนะครับเพราะนั้นต้องดูขวามือเราขวามือเรานี่จะมีไฟ V in เนี่ย PVCC ใช้ไฟ5โวลต์เหรอใช้ไฟ5โวลต์ผ่าน IC อย่างเดียว เลี้ยง IC ทุกตัวเลยนะเนี่ยเขาไม่ใช้ V ไม่ใช้ไฟ19เข้า อันนี้ไฟเท่าไหร่0โอห์ม อ๋อผมก็พูดไฟ19ขอโทษนะครับวงจรนี้ไม่มีไฟ19ครับ <laughs> วงจรนี้เป็นมีไฟสูงสุดแค่ไฟ12โวลต์ โอเคครับอันนี้ใช้ 5โวลต์เข้ามาเลี้ยง IC กินไฟน้อยมาก เพราะฉะนั้นไฟหลักเลยเนี่ยเราจะเป็นไฟ5โวลต์นะครับก็มีสิทธิ์ที่จะเสียอยู่แล้วนะครับเพราะว่า พอเสียบเราเสียบไฟเข้ามาหรือเสียบบอร์ดนะครับ5โวลต์ตัวนี้ต้องทำงานเลยฮะ เราแค่ปักลงบอร์ดนะครับ อีกนิดนึงเราแค่ปักลงบอร์ด เราแค่ปักลงบอร์ดเนี่ยปักการลงบอร์ดนะครับไฟ12โวลต์เข้าใช่ไหม นู่นเลย5โวลต์ทำงานแล้ว ข้าม R ตัวนี้ R ตัวนี้จะเป็น R fill นะครับก็เข้า1ใช่ไหมก็ออก ฝั่งนี้ นี่มานี่นะครับเห็นว่าเข้าแล้วเข้า12โวลต์12โวลต์เข้าฝั่งนี้เลย เข้าขา2ของ IC นะครับดู pop-up ขวามือเราขวามือเรานี่จะขาที่2ดูตรงที่ผมชี้นี่ก็ได้นะขาที่2เห็นไหมครับ ขาที่2โอ้นี่มันมีบอกด้วยนะมันชี้อยู่2ชี้อยู่3ขาที่2นะครับเห็นไหมครับไฟเข้า ไฟเนี้ยมาตั้งแต่ข้างล่างแล้ว pin ในตัว 16x นะครับโดยที่เราไม่ต้องไปเสียบข้างบนเลยข้างบนก็ไม่ทันได้เสียบครับไฟ5โวลต์ต้องออกเพราะนั้นเนี่ย อันนี้ก็เป็น guideline ในการไล่แล้ว เราเสียบลงไปนะครับหรือเอา riser มาเสียบเขาเนี่ยก็ต้องได้ไฟ5โวลต์มาก่อน เห็นไหมนี่ผมแถมไม่เยอะแล้วนะคือจริงๆแล้วมันผิดจากตัวคลิปนี้นะคลิปนี้ผมจะต้องการ ไล่ V-core อย่างเดียวนะครับ ถ้าเราคลิกอย่างเงี้ยง่ายเห็นไหมครับว่าแบ่งโซน ทิ้งท้ายไว้ใต้คลิป ทิ้งท้ายไว้หลังคลิปดีกว่า นะครับถ้าคิวที่27ช็อตนะครับถ้าคิวที่27ช็อตลงกาวเนี่ย นะครับ J13 หรือ J19 ช็อต นะครับ เอามาใครที่ เรียนไปแล้วเนี่ย ฟังผม ไปเนี่ยลองคอมเมนต์ดูนะครับ ผมให้คำถามเนี่ย Q ที่ 27 ถ้า Q ที่ 27 ช็อตนะครับ หมายถึง V in เขาช็อตเนี่ย V in เขาขาไหนอะ V in เขาขาที่ 9 V in เขาขา 9 เนี่ย นะครับ เฟดตัว J นะครับเนี่ยตัว jumper เนี่ยนะครับ jumper ตัวนี้ มัน อันไหนจะช็อต นะครับ แล้ว ลักษณะอาการช็อตจะเป็นอย่างไร โอเคครับ ก็คอมเมนต์กันสนุกสนุกนะครับ ผมก็จะลองทำแบบนี้ลงเรื่อยๆนะครับ เป็นสาระนะ หลายคนอาจจะไม่ชอบนะครับ แต่ว่าทนนิดนึงนะครับ บางคนก็ชอบเนาะติดตามช่องติดตามเพจผมอยู่เนี่ย ผมก็ จะอัดแบบนี้ลงเรื่อยๆนะครับ รอบนี้จะเป็นงานการ์ดจอก่อนนะครับ อาจจะสักระยะนะครับ เดี๋ยวงานอย่างอื่นเนี่ย ค่อยทำลงนะครับ ผมก็อยากทำลงไว้ นะครับ จะได้เอาไว้ดูด้วยกัน โอเคครับ จากนี้ไปก็ ลาไปแล้วนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กดอะไรก็ได้นะครับ ที่มันเข้าไปอยู่ในใจของพวกคุณ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ตาลายกันไปซะ